สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมายามตะข่ายครับ ที่ดักไว้เมื่อวาน ฝนตกครับ ตกทั้งคืน แล้วก็ตกทั้งวัน เดี๋ยวมายามตะข่ายกันดีกว่าครับ ว่าหมานหรือเปล่า น้ำก็ขึ้นอยู่ แต่ขึ้นไม่แรงครับ นี่ครับ โอ้ น้ำตรงนี้ลึกเลย หนาวครับ หนาวแต่เช้าเลยครับเพื่อนๆ จะโดนหรือเปล่า ผมจะดักไว้อีกนะครับ ตะข่าย 7 เซนครับ โดนก็โดนตัวใหญ่ครับ ผมจะดักไปอีกครับ โอ้ ปลาดุก ปลา นี่ครับ ปลาดุกครับ ปลาตะเพียนครับ นี่ครับ มาแล้วครับ สองตัวแล้ว เดี๋ยวยามไปเรื่อยๆก่อนครับเพื่อนๆ ได้ อู้ ตรงนี้น้ำลึก น้ำท่วมเลย เดี๋ยวยามไปเรื่อยๆก่อนครับ อุ้ย อุ้ย โดนอีกแน่นอนเลย อู้ นี่ครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ โอ้ย ตาย โดนสามตัวครับเพื่อนๆ ปากกา ไว้ปัก นี่ครับ ปลาไทย นี่ครับ ปลาตองสองตัวครับ โดนเป็นจุ่มเลย เดี๋ยวยามไปอีก เดี๋ยวค่อยมาปลดครับ ได้แล้วห้าตัว คุ้มอยู่ครับ ตะข่าย 7 เซน ถ้าโดน โดนตัวใหญ่ครับ โอ้โห ตรงนี้พัน ลุ้นไปด้วยกันอีกครับ หมานจริงๆเลย โอ้ ปลาขาวน้อยครับ โอ้ย หมานจริงๆเลย อู้ อุ้ย อู้ ตรงนี้ สงสัยปลาอะไรเนาะ โอ้ย หมานครับ อู้ ปลากดใหญ่ครับ นี่ครับ ปลากดใหญ่ อุ้ย หมานจริงๆครับ ปลาเขาจะขึ้นอยู่ หาวางไข่อยู่ตามหญ้าครับ ผมก็มาดักลักอะไร อู้ กดใหญ่ ปลากดใหญ่ เดี๋ยวผมเห็นตรงนี้มันพันๆอีก เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันอีกครับเพื่อนๆ อู้ ได้หลายตัวแล้วนี่ ได้พอต้มละ นี่ โอ้โห ตายหลายตัวเลย เดี๋ยวลุ้นไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ติดอยู่นะครับ ตัวนี้พันหญ้าครับ นี่ครับปม จมแบบเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะโดนอีกแน่นอนเลยครับ เดี๋ยวมาดูว่าปลาอะไรครับ โอ้ยได้หลายตัวแล้วโอ้น่าจะโดนครับ ปลาอะไรเนาะ มันพันหญ้าครับ โอ้ย ปลากาปลากา ปลากาครับ โอ้วันนี้หมานจริงๆเลยครับ ใกล้จะหมดแล้ว ตะข่ายประมาณ30 เมตรครับ หมดแล้วครับ ก็สรุปแล้วโอ้หมานจริงๆครับวันนี้ ได้มาเกือบ10ตัวครับ 5 6 7ตัวครับ โอ้หมาน หมานจริงๆครับปลาก็ น่าจะออกจากป่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะดักไว้อีกครับเพราะว่าผมจะปลดแต่ปลา ปลดปลาออกอย่างเดียวครับ โอ้ได้หลายตัวอยู่ครับตะข่าย7 เซน มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ โอ้หมานจริงๆครับ คลิปนี้คงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมปลดปลาออกจากตะข่ายก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะดักไว้อีกครับเพื่อนๆคลิปนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ